เหรียญของหลวงพ่อฉุยเนี่ยฮะในวงการเนี่ยก็เป็นที่นิยมกันเพราะว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระเหรียญเลย
ถ้าไม่มีรุ่นแรกหรือรุ่นสองนะน่าใช้รุ่นเนี้ย รุ่นปี16อ่ะ
อ๋อ 50 ปีแล้วนะ
อันนี้ผมยังเล่าไม่หมดนะ เหรียญรุ่นเนี้ย
อ่าฮะ
ตอนปลุกเสกเหรียญทุกรุ่นในโบสถ์วังคาเนี่ยเขาจะตั้งธรรมาสน์ไว้ ตวงหน้าพระประธานเนี่ย
ฮะ
แล้วธรรมาสน์อันเนี้ย ห้าม พระที่มาปลุกเสกนั่ง ธรรมาสน์อันนี้เขาจะโยงสายสิญจน์จาก มณฑปนะมาเลยแล้วมาที่ธรรมาสน์นี้ตอนปลุกเสกเหรียญเนี้ย
ฮะ
ปี16เนี่ย
ลุงขนลุกเลยนะเนี่ย
ขนลุก
ฮะ
ตอนเย็นแล้วเขามาปลุกเสกกัน
อืม
มีพ่อแผ่วหลวงพ่อวัดยางเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย
ครับ
มาหลวงพ่อสุขวัดบันไดทองพวกนี้มาเลย เสร็จแล้วนะ หลวงพ่อแผ่วก็ออกกองเพื่อนตามหลักพ่อแผ่วเวลาจะปลุกเสกของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ปลุกเสกนานกับเพื่อน พ่อแผ่วก็ออกมาเราก็นั่งพ่อครับ ทำไมออกเร็วจริง บอก ฉันอยู่ไม่ได้เราฉันไม่ใช่ลูกศิษย์เขาอาจารย์ใหญ่เขามานั่งปลุกเสกอยู่นี่ แกเดินตัดสนามบอลไปออกประตูวัดยางรถวัดยาง
ปกติจะต้องนานกว่าเพื่อน
งานกับเพื่อนพ่อแผ่ว
ได้ยินเสียงอาจารย์ไปแล้วนะครับ เป็นรายการของพี่แท่งนะครับ วันนี้เราก็มาดูเหรียญ16กันด้วยนะครับ ผมจะเล่าเรื่องปฏิปทาของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ ท่านสำเร็จวิปัสสนา7 วันเองนะครับ ไม่ถึง7 วันดี ท่านเป็นอริยบุคคลมากเลยนะครับ ในยุค 2401 นะ เกิดยุคต้นเลยครับ รองจากหลวงปู่สุข พ่อโตใกล้ๆกันเลยนะครับ แต่เป็นรุ่นน้องไม่กี่ปี ท่านมีปฏิปทาเก่งมากครับ หวัง พุทธภูมิเป็นที่สุดนะครับ ก็คือหวังเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนั่นเอง ด้วย แรง กรรมฐานท่านนะครับ เลยส่งผลให้พระ มีอิทธิฤทธิพุทธคุณ บารมีมากเลยนะครับ เพราะท่านเป็นเหมือนหลวงปู่ทวดนี้ครับ ของเก๊ก็ยังขลังนะ บอกได้เลย แต่นี่ก็เป็น16หลวงพ่อฉุยท่านก็มาปลุกเสกด้วยนะครับ เพราะว่าจิตท่านก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ท่านก็เป็นรอคิวเหมือนคนต่อคิวครับ ที่จะเป็นพระพุทธองค์องค์ต่อไปนะครับ ก็ต้องบำเพ็ญเพียรไปเรื่อยๆ อาจจะกลับมาเกิดอีก เหมือนหลวงพ่อโต ก็กลับมาเป็นหลวงพ่อกวยนะครับถ้าใครได้รู้นะฮะหลวงปู่ทวดก็มาเป็นหลวงปู่ดู หลายนะครับหลายองค์บ้านเราคณะเกจิทั่วแผ่นดินสยามสุดยอดนะครับ ก็ฝากไว้หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับเสื้อเกราะแห่งเมืองเพชรบุรีนะครับ สุดยอด เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อแดงวัดเขาพระไดอิฐด้วยนะครับ เป็น ที่เคารพของหลวงพ่อแดงมากเพราะในย่ามหลวงพ่อแดงจะมีเหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกรุ่นหนึ่ง เท่านั้นเลยนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาพระไดอิฐท่านสำเร็จวิชากรรมฐานเพราะหลวงพ่อฉุย ได้เป็นครูบาอาจารย์คนเดียวท่านประกาศไว้เลยนะครับนี่ก็เป็น ไม่อยากให้ เขาเรียกความรู้หายไปนะครับก็อยากให้พี่ๆฟังกันให้จบนะครับเรื่องราวของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ24ยุคต้นเลยครับ01ทำมรณภาพ24 66 65นี่ออกเหรียญมายุคแรกนะครับสวยงามมากยุค2แล้วก็ยุค3ยุค4ยุค5ก็คือ16เนี่ยครับพ่อแดงก็ปลุกเสกมาตลอดนะครับรุ่นนี้ก็ยังมีปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกด้วยนะครับสุดยอดพุทธคุณเข้มขลังแน่นอน ผมเชื่อเลยแต่องค์นี้ผมใช้เองนะครับด้วยการรักหลวงพ่อเป็นการส่วนตัวนะครับเผยแผ่บารมี หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ นี่ก็เป็นสภาพเหรียญทั้งหมดนะครับตำหนิก็จะมีบอกไปเลยนะครับก็คือมี สายฝนวิ่งตลอดเลยนะครับแล้วก็มีวิ่งตรงยันมีปอปามีจุดนะครับแล้วก็ตรง สังคติจะมีเส้นตัดมาถึงล้อเรือ นั่นก็คือตำหนิพระรุ่นนี้นะครับ ตามบล็อกเลยนะครับสวยงามมากครับยังไงก็ฝากพี่ๆเคาะหัวใจกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมีหลวงพ่อดีๆมานำเสนอตลอด ตอนนี้ก็ กราบสวัสดีมงคลยิ่งนะครับขอให้มั่งมีสีสุข หลวงพ่อฉุย ไหว้หลวงพ่อฉุย เรื่อง หลายๆก็ผ่านฉลุยตลอดนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับหลวงพ่อฉุยผ่านฉลุย ทุกเรื่องนะครับเป็นคณาจารย์หลวงพ่อแดงวัดเขาพระอิฐด้วยยังไงก็ ฝาก พี่ๆไว้นะครับ ครูบาอาจารย์ ผมก็เป็นหนึ่งคนนะครับก็เป็นเด็กในยุค 2500 นะครับ ก็รักหลวงพ่อกวยมากก็รักหลายๆคณาจารย์นะครับ แต่ก็อยากจะมาเผยแผ่บารมีของหลวงปู่นะครับที่ผมชอบและผมรักจริงๆนะครับก็คือหลวงพ่อฉุยพ่อกวยพ่อมุ้ย ปู่ทิม พ่อเดิมแต่พ่อเดิมยุค23นี่เราไม่มีปัญญาที่จะเก็บพระท่านแล้วนะครับไงก็ฝากขอบพระคุณพี่ๆมากครับ